闇を裂いて運命の歌へ、信じたこの道を確かめるように。
เชื่อว่าหลายคนในที่นี้เนี่ยน่าจะได้ดูการกลับมาของเทพทัศน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสินะ กับอนิเมะเรื่อง2พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทซีซั่นที่ 2 บนแพลตฟอร์มของ AIS Play ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็มีเหล่าแฟนคลับอย่างเราๆรอชมภาคต่อกันมามากกว่า 6 ปีเลยล่ะนะ และในตอนนี้เองนะครับตอนที่เทพทัศน์เขาได้กลับมาอีกครั้ง เขาก็กลับมาพร้อมกับสตูดิโอใหม่ที่ใครๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย นี่มันงานกากลงนี่วะเอาแล้วมันจะกากลงจริงไหมนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านพบกับการรีวิวอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า mahouka koukou no Rettousei ซีซั่น2ได้แล้วครับผม จะหันลิ้นทำไมวะเนี่ย
どうやら本物の化け物みたいね。何をするの、エリカ。
そろそろ茶番はやめてもらいたい。
私の素顔と正体を知った以上、スタースはあなたを抹殺しなければなりません。そんなことはさせないわよ、リーナ。ダンシングブレイズディセラレーションゾーン。
リーナ、君は軍人としては甘い。
上等じゃない。だったら全力で叩き潰す。達也、もうあなたに勝ち目はないわ。
魔法科高校の劣等生来訪者編。
เนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยจะนำเสนอคนดูอย่างเรา ให้ได้พบกับองค์กรลับองค์กรหนึ่งที่มาจากฝั่งของอเมริกา เพื่อมาตามหาเบาะแสของนักเวทนะครับที่มีพลังทำลายล้างเทียบเท่ากับหัวรบนิวเคลียร์ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ดู The Movie แล้วมาดูภาคนี้ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามีงงแน่นอน แล้วเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวร้ายตัวหนึ่งนะครับที่ย้ายมายังประเทศญี่ปุ่น และก็มีองค์กรลับอีกองค์กรหนึ่งเนี่ยที่มาตามหาเบาะแสของคนร้ายคนนี้ ซึ่งพระเอกเองเนี่ยก็อยู่ในข่ายของไอ้พวกตัวร้ายที่มันมีพลังทำลายล้างสูงแล้วนะแม่นางหัวทองคนนี้เนี่ยก็เลยมาตามสืบเกี่ยวกับพระเอกนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็จับพลัดจับผลูทำให้เธอเนี่ยได้มาเรียนยังโรงเรียนเดียวกันกับพวกพระเอกซะงั้น และก็ตามสเต็ปนะครับไม่ว่าเทพทัศน์ของเราจะคุยกับสาวคนไหนนะครับสาวคนนั้นเนี่ยก็จะโดนปักธงอย่างแน่นอนหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์และนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของภาคใหม่ ที่จะทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับภายในตอนเดียว mahouka koukou no Rettousei ซีซั่น1นะครับเคยฉายไปแล้วตั้งแต่ปี 2014 และก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เคยเป็นนิยายมาก่อนนะ และพอหลังจากมันได้กลายเป็นอนิเมะที่ทำโดยค่าย Madhouse เนี่ยซีซั่นแรกมันก็ดังเป็นพลุแตกนะครับแถมมันยังมาพร้อมกับเพลงเปิดอันทรงพลังจากพระแม่ลิซาที่หลายๆ คนเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พลังเสียงของเธอนี่มันสุดยอดจริงๆ กับเพลง Rising Hope นะครับที่มาในตอนนั้นเนี่ยทั้งเดือดทั้งมันเข้ากับโทนเรื่องซะจริง ๆ เลย มันก็ไม่แปลกแล้วนะที่อนิเมะดังๆส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เนี่ยต่างอยากได้เธอคนนี้มาร้องเพลงเปิดให้ และข้อดีของเรื่องนี้นะครับก็ใช่ว่าจะมีแต่ OP ซะที่ไหนล่ะนะในตอนนั้นน่ะฉากแอคชั่นมันก็เทพกว่าใครๆนะครับฉากต่อสู้ก็ทำออกมาได้ลื่นไหลแบบสุดๆและยุคนั้นเองเนี่ยเทพทัศน์ก็ถือได้ว่าเป็นพระเอกสุขุมนุ่มลึกที่มันตรงสเปคนักดูอนิเมะส่วนใหญ่มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่แล้วครับที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นที่นิยมและพอมาเป็นภาค 2 นี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนสตูดิโอมาเป็นสตูดิโอ 8 บิตมันก็เลยทำให้คุณภาพของงานที่ Madhouse ทำเอาไว้เนี่ย drop ลงมานิดนึงจริงๆล่ะนะแต่ก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดในส่วนนี้นะครับผมว่าเรามาพูดถึงสตูดิโอ 8 บิตกันก่อนนะครับว่าเขานั้นเป็นใคร สำหรับสตูดิโอ 8 บิตนะครับก็คือสตูดิโอที่เคยทำอนิเมะดังๆหลายเรื่องอย่าง Infinite Stardust เกิดใหม่เป็นสลามนะครับแล้วก็กิเชียซีรีส์และอื่นๆอีกมากมายซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้เนี่ยมันก็ไม่มีเรื่องไหนเลยนะครับที่จะเป็นงานเผาแต่ถ้าว่าเทพทัศน์ซีซั่น2ของเราเนี่ยมันก็มีบางฉากนะครับที่เผาจริงๆแต่มันก็ไม่ได้มองออกง่ายขนาดนั้นล่ะนะถ้าคุณไม่จับผิดเหมือนผมและก็บางฉากเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ my god ทำไมมันเคลื่อนไหวอย่างนี้แต่ในตรงนี้เนี่ยเราจะไปขอพูดถึงในช่วง production ก็แล้วกันนะครับไอช่วงเผาเนี่ยเอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน ตัวละครหลักๆในภาคนี้ได้แก่เทพทัศน์ and the Gang แล้วก็จะมี waifu คนใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนั่นก็คือแองเจลิน่านะครับคนจากองค์กรลับของ USA นะครับที่ดูยังไงยังไงเนี่ยยายนี่มันก็ spy ชัดๆมีพิรุธแบบเห็นได้ชัดแต่ถึงจะเก็บความลับไม่เนียนนะครับแต่ฝีมือการต่อสู้ของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งในระดับแนวหน้าเลยล่ะนะเอาล่ะทีนี้มาพูดถึงการผลิตของเรื่องนี้กันบ้างนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณภาพงานผลิตมันจะเป็นยังไง Mahouka Koukou no Rettousei ภาค 2 นี้นะครับเป็นภาคที่ถูกทำโดยสตูดิโอ 8 บิตซึ่งก็เป็นสตูดิโอเดียวกันนะครับที่ทำในภาค The Movie แต่ดูเหมือนว่าภาค The Movie เนี่ยเขาจะทุ่มทุนสร้างกันล่ะนะภาพมันก็เลยออกมาสวยกริบคมกริบเทียบเท่ากับ Madhouse ที่เคยทำไว้แล้วเผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่า Madhouse ด้วยซ้ำในภาค The Movie แต่ถ้าว่าภาคนี้นะครับมันก็เป็นภาคทีวีซีรีส์ภาคที่ 2 แล้วแน่นอนครับว่ามันมีภาพเผาอย่างแน่นอนเหมือนภาคนี้เนี่ยจะมีการใช้ 3D มา draft ตัวละครอยู่บ่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็พอจะมองข้ามผ่านมันไปได้ซึ่งเรื่องภาพเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้ลื่นไหลอะไรบางทีก็ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนไปหน่อยแต่ก็ยังว่าละครับมันเป็นอนิเมะทีวีซีรีส์มันก็คงต้องลดต้นทุนลงมาซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าถามว่าเรื่องภาพผมให้เท่าไหร่นะครับผมก็จะขอให้แค่6ก็แล้วกันเนาะเต็ม10มาที่เรื่องเสียงกันบ้างครับผมเชื่อว่าจุดนี้หลายคนน่าจะจับสังเกตเหมือนผมแน่ๆแล้วว่าไอ้ sound ประกอบของเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการกำกับเสียงที่โคตรจะผิดพลาดเลยบางทีเนี่ยก็ใส่เสียงใส่ sound ขึ้นมาแบบโต้งๆเลยบางทีอยากจะตัดจบก็ตัดจบมันแบบห้วนๆไม่ได้มีการผ่อนไม่ได้มีการ fade อะไรเลยนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นการกำกับเสียงที่ห่วยแตกก็คงจะไม่ผิดนะครับซึ่งมันเป็นการกำกับเสียงที่ทำให้โทนเรื่องเนี่ยมันดูแบบเหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรเหมือนแบบดนตรีที่มันไม่ควรจะใส่ก็ใส่เข้ามาบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยควรจะใส่ดนตรีแบบนึงก็ไปใส่ดนตรีที่มันไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่อะไรทำนองนั้นและถ้าจะพูดถึงคะแนนเรื่องเสียงนะครับผมก็จะขอให้แค่ 2 คะแนนเต็ม 10 ครับ คือมันงงในงงจริงๆล่ะนะ ส่วนเพลงเปิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้ากับโทนเรื่องเอาซะมากๆเลยล่ะนะ ทั้งสนุกทั้งมันนะครับ เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ไม่มีหัก หากใครกำลังมองหาเพลงเอาไว้ฟังตอนกินข้าว หรือว่าขึ้นเหนือลงใต้ปลูกป่าดำนาดูปะการังอะไรก็แล้วแต่ เพลงเปิดของภาค 2 นี้เนี่ยก็คือดีจริงๆครับ สุดท้ายคะแนนความน่าสนใจของภาคนี้เนี่ยผมก็จะขอให้อยู่ที่ 3 ดาวเต็ม 5 นั่นเองครับ เป็นอนิเมะที่ fan service ไม่ได้สนใจคนดูหน้าใหม่ ไม่มีการเกริ่นอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณอยากรู้ว่าแม่นางหัวเหลืองคนนี้มาจากไหน ก็ย้อนกลับไปดู The Movie ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าไอโรงเรียนนี้มันเป็นอะไรยังไงทำไมต้องมีการวัดพลังอะไรอย่างนี้ คุณก็ย้อนกลับไปดูภาคหนึ่งอะไรทำนองนั้น เหมือนทุกอย่างที่เขาใส่เข้ามาในภาค 2 นี้เนี่ยจะทำมาสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการย้อนความอะไรให้มันมากความ มันก็จะถูกใจสำหรับคนที่ติดตามมาแล้ว แต่สำหรับคนที่มาดูใหม่ๆเนี่ยก็จะมีงงๆกันบ้าง เอาละสำหรับใครที่อยากจะดูเรื่องนี้และคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนรู้เรื่องนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูเถอะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นภาระของเพื่อนๆในโรงเรียน และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะเรื่อง mahouka koukou no Rettousei ซีซั่น2นะสำหรับใครนะครับที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของท่านไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบ๊ายบายจุ๊บๆ